นครพนมเขาว่าเป็นเมืองหมอลำ เสียงพิณเสียงแคนไพเราะเสนาะ หูวัดพระธาตุพนมคอยหนุนดวงค้ำชู ชาวนครพนมและคนที่เกิดวันอาทิตย์ปีวอกและผู้ที่มาสักการะสุขที่สุดนครพนมมาบายศรีสู่ขวัญพญานาคศรีสัตนาคราชริมโขง เช็คอินที่พักริมโขงมาเที่ยวงานเทศกาลบวงสรวงพญานาคได้มาพ้อนางรำนครพนมจะพาทำบุญไหว้พระธาตุพนมชมเจ้าไล่ลำบวงสรวงเปิดงานแคปชั่นแล้วมาสักการะพญานาคก่อนค่ำนี้มีงานไล่ลำบวงสรวงด้วย กัน เช็คอินสุขที่สุดนครพนมช็อปถนนคนเดินชมผ้าไหมงามสินค้าของหลายชนเผ่าชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามแขวงคำม่วนเชื่อมฮักเซล ฟี่แวะชงโค้งกินข้าวสองเฮาคุยกันไปเลยได้เป็นแฟนกัน ยามค่ำคืนเจ้าไล่ลำเปิดงานบวงสรวงพญานาคศรีสัตนาคราชเกี่ยวกันพักกายา นครพนมเขาว่าเป็นเมืองหมอลำเสียงพิณเสียงแคนไพเราะเสนอ หูวัดพระธาตุพนมคอยหนุนดวงค้ำชูชาวนครพนมและคนที่เกิดวันอาทิตย์ปีวอกและผู้ที่มาสักการะสุขที่สุดนครพนมมาบายศรีสู่ขวัญพญานาคศรีสัตนาคราชริมโขง เช้าเจ้าพาห่วมบุญที่วัดพระธาตุเรณูจะบอกเพื่อเป็นสิริมงคลเก็บภาพแอวสกาละธรรมนาคีใบสีสู่ขวัญสัญญาหัก มันเดินเล่นควงกันเที่ยวย่านหอนาฬิกาเวียดนามเติมฮักให้ กัน ล่องเรือดินเนอร์ฟังดนตรีสดชมสะดือแม่น้ำโขงวีดีโอ เดินถนนคนเดินสวรรค์ชายโค้งกินของว่างสุดเขตนครพนม เช็คอินที่ลานพญานาคเจ้าลายลำบวงสรวงร่วมกับนางรำหลายชนเผ่าเกี่ยวกัน เช็คอินลอดอุโมงค์นาคราชเกี่ยวก้อยกัน กลายเป็นคน หัวใจ นครพนมเขาว่าเป็นเมืองหมอลำเสียงพิณเสียงแคนไพเราะสนอ หูวัดพระธาตุพนมคอยหนุนดวงค้ำชูชาวนครพนมและคนที่เกิดวันอาทิตย์ปีวอกและผู้ที่มาสักการะสุขที่สุดนครพนมมาบายศรีสู่ขวัญพญานาคศรีสัตนาคราชริมโขง มาบายศรีสู่ขวัญพญานาคศรีสัตนาคราชริมโขง